วันนี้พามากินตำยี่สิบตรงแจ้งวัฒนะสิบสี่นะฮะ <coughs> โอ้ยยังไม่จบอุ้ยได้อะก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับรสชาติของอันนี้เลย สวัสดีครับคุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินนะครับกับผมโอนะครับแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นพี่มินด้วยนะครับมากินด้วยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านส้มตำ
ไม่ได้ขนาดนั้น
<laughs> นะฮะ
แต่ถือว่าชอบกินส้มตำ
ครับคลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับรู้สึกไงรีวิวไปตามนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านนี้มีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกมาดูเมนูก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำยี่สิบแจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับมี ไลน์ แอดด้วยแล้วเขาก็จะดีลกับเป็นสามแอปนี้สามารถสั่งไปกินที่บ้านได้ดูคลิปนี้แล้วสั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะครับเขามี signature หลายๆอย่างตั้งแต่ยำลาวแซลมอนนะครับอันนี้จะเป็นหน้าที่เป็น signature ของที่นี่นะครับก็มีราคาตั้งแต่เอาจริงๆ signature ของเขามันคือที่ราคาสามารถสตาร์ทที่ยี่สิบบาทเอาจริงๆนะส้มตำที่ไม่เคยเจอเหมือนกันนะอ่าเมย์บอกว่ามีแต่ว่าเดี๋ยวดูปริมาณแล้วว่าลักษณะของที่นี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็เออคือมันอยู่ในย่านชุมชนด้วยนะครับมาง่ายมีที่จอดรถหลังร้านสั่งไปกินที่บ้านก็ได้เมื่อกี้เดินมาเนี่ย Grab Lalamove เต็มเลยนะครับ Grab Get แล้วก็ ไลน์ แมน นะฮะลองไล่ดูเมนูคร่าวๆนะครับก็ตั้งแต่ตำลาวตำขนมจีนเนี่ยสตาร์ทที่ยี่สิบนะครับไล่ไปเรื่อยๆว่าอยากกินอะไรนะครับแล้วก็จะมีเป็นพิเศษพวกนี้หอยลวกหอยดองอ๋อเติมลงไปก็คือ add เข้าไปก็คือสิบเพิ่มสิบบาทยี่สิบบาทนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากใส่อะไรแต่ว่าของที่ add เข้าไปเนี่ยพวกเนี้ยไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็น โอ้ยเมนูเขาแบบ หลากหลายเลยก็จะเป็นอาหารอีสานหลายๆแบบนะครับอยากดูตรงไหนกด pause เอาไว้น้ำตกคอหมูย่างแปดสิบนะครับก็จะเป็นราคาที่ปกตินั่นเองอันนี้นามากี้นะครับแล้วก็ อันนี้ลองไล่ดูแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลาย นะครับตรงนี้นั่นเอง จริงๆตอนแรกมาร้านเนี่ยดูเหมือนว่าจะร้อนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงๆนะครับก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งกำลังจะเที่ยงแล้วแต่ว่าเขาค่อนข้างโปร่งนะครับแล้วก็อากาศไม่ได้อบอ้าวมากเท่าไหร่นะครับมานั่งกินได้อันนี้คือเมนูยำลาวแซลมอนนะครับที่เป็นจานเล็กนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็เขาบอกว่าอันนี้เป็นอีก signature หนึ่งของที่นี่เลยเดี๋ยวชิมขอจะชิมน้ำยำก่อนนะครับเขาบอกว่าน้ำยำของที่นี่นะครับจุดเด่นของเขาคือสะอาดถูกสุขลักษณะ เผ็ดจะค่อยๆขึ้นมา แล้วมันจะมีหวานอมเค็มเค็มนำก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่แบบหอมๆเป็นกลิ่นคล้ายๆของหมักดองแบบนั้นงั้นเดี๋ยวเราเริ่มชิมจากอันนี้ก่อนเลยเราต้องกินเครื่องด้วยไหมอะเหรออ่ะกินนิดนึงก็ได้เครื่องเขาค่อนข้างเยอะนะครับแซลมอนหั่นความหนาประมาณนี้นะครับลายมีลายค่อนข้างสวยเลยใช้แซลมอนคือเกรดใช้ได้เลยนะครับ แซลมอนดีนุ่มคือจะบอกว่าเหมือนเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วสั่งแซลมอนแล่บางอ่าอันนั้นก็จะจิ้มโชยุอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เป็น feeling ไทยๆปนอีสานออกมาแต่ว่า อันนี้บอกก่อนทั้งหมดที่เราสั่งเนี่ยเราสั่งเผ็ดน้อยนะครับแต่ว่าจะมีอันนึงที่เราสั่งเผ็ดปกติเดี๋ยวจะชิมอันนั้นให้นะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นเผ็ดน้อยแต่ว่าความเผ็ดค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ปกติที่กินได้เป็นเค็มเนาะอมหวานนะครับอันนี้เป็นเห็ดออรินจิทอดน้ำปลานะครับแปดสิบบาทนะครับก็ให้มาเยอะมาก คือเนื่องจากมันเป็นอย่างนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับก็จะคละเคล้ากันไปนะครับมีทั้งส่วนที่ อ๋อมันไม่ใช่น้ำมันอันนี้มันคือน้ำปลาแน่เลยเป็นซอสน้ำปลาที่เขาแบบราดมางั้นแปลว่าชิ้นที่ไม่โดนน้ำปลาเนี่ยอย่างอันเนี้ยนะครับไม่อมน้ำมันนะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่จิ้มกับน้ำจิ้มอืม อืมกรอบไม่อมน้ำมันอ๋อแต่มือมันอยู่นิดนึงแต่ว่าเป็นความกรอบแบบบางๆเหมือนเรากินขนมอะคือมันเป็นรสชาติที่สนุกนะเพราะว่าข้างนอกมันกรอบแต่ข้างในมันมีความเหนียวของเห็ดออรินจิอะถ้าเรียกแบบชื่อญี่ปุ่นก็จะเป็นเอรินงิใช่ไหมนะครับใช่มันจะมีความหวานของเห็ดอยู่ด้วยซอสน้ำปลาด้านบนก็หวานน้ำจิ้มจะเปรี้ยวกับเค็มนำขึ้นมาแล้วก็เผ็ดไม่ได้มากอันนี้คือตำยำลาวปูไข่ดองแซ่บ สามเก้าเก้านะครับนี่นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำยำก่อน เป็นหวานเปรี้ยว นะครับแล้วเผ็ดค่อยๆขึ้นมาไม่เยอะมากแต่รสชาติเขา ใช้ได้เนาะกินไงอ่ะ ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมอเมรับ
กินไขมัน
โอ้ ถูกปะแคะอย่างนี้ออกมา
ใช่ แล้วก็ถ้าอยากให้อร่อยก็ต้องแบบ
โอ้ กินรวมๆกันแล้วกันเนาะ
ใช่
มีกระเทียมด้วย
อันเนี้ยจานเนี้ยยี่สิบบาท
อืม
อันนี้คือเจ้าสมุทรปะ
ปกติอะ
ไข่มันนวลมากไข่มันนวลแล้วก็ผสมกับรสชาติน้ำยำที่บอกไปอ่ะมันทำให้กลมกล่อมเลยนะอันนี้คือ signature ของที่นี่นะครับถ้าใครมาที่นี่แล้วก็นึกอะไรไม่ออกสั่ง signature เลยครับนี่คือตำขนมจีนยี่สิบบาทนะครับ <laughs> อารมณ์เหมือนเอาจริงๆนะดูเส้นเขาเหมือนกินสปาเกตตี้เลยอะวิธีกินเราก็พันให้มันเป็นสปาเกตตี้เลย อันนี้ใส่ปลาร้าใช่ไหม นั่นไง คือบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่กินปลาร้าเป็นหวานขึ้นมาแล้วก็เผ็ดอืมแล้วก็ก็มีกลิ่นปลาร้าแต่ว่าไม่รุนแรงมากเท่าไหร่เดี๋ยวลองถามความรู้สึกพี่มิ้นดีกว่า
ก็ เป็นปลาร้าที่แบบดูสะอาดอ่ะ มันไม่ได้แบบกลิ่นปลาร้าแบบโดดแบบปลาร้าปลาร้าแบบไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะเป็นปลาร้าเหมือนเป็นปลาร้าต้มที่แบบกลิ่นสะอาดสะอาดแล้วอ่ะ
อืม เป็นปลาร้าต้ม
ใช่ใช่คือมันมันจะมีแบบปลาร้าถ้าเป็นปลาร้าไปต้มกลิ่นมันจะแบบโดดมากมันจะมีกลิ่นแบบ
อันนั้นผมกินไม่ได้
โอ้ไม่น่ากินได้แน่ๆแต่อันเนี้ยคือเป็นปลาร้าต้มที่แบบรสชาติมันดูสะอาดกินง่ายแต่ก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยคือเราสั่งรสชาติให้มันเผ็ดน้อยคือเขาบอกว่าร้านเนี้ยปกติถ้าไม่สั่งอ่ะมันจะเผ็ดแบบเผ็ดแบบคนอีสานกินอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งรสชาติด้วย
มันก็คือแซ่บอร่อยนั่นแหละแต่แค่เราไม่กินเผ็ด
เออมันแซ่บแซ่บเลย
อันนี้คือเมนูตำยำลาวซั่วเจ้าสมุทรนะครับ ราคา สามเก้าเก้า ก็อันนี้จะเป็นปู อันนี้เป็นปูม้า มีหอยแมงภู่ มีกุ้ง แล้วก็เครื่องยำนะครับ ก็เริ่มจากอะไรดีกุ้งแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวชิม จริงๆมันต้อง มันเหมือนส้มตำมันต้องกินรวมๆกันไปใช่ปะ เป็นเค็มนำหวานตาม แล้วก็อย่างที่บอกมีกลิ่นปลาร้านิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ปกติไม่กินปลาร้าแบบผมเนี่ยแล้วอยากเปิดโลกการกินปลาร้าอันนี้เป็นอันนึงที่กลิ่นเขาไม่ได้รุนแรงนะครับแล้วสามารถทานได้ อันนี้คือเมี่ยงหมูกรอบนะครับ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ วิธีกินเมี่ยงใช่ไหมก็เอาผักมาก่อน เพื่อมาห่อเพิ่งเคยกินครั้งแรกเมี่ยงหมูกรอบ ปกติเขาจะเป็นเมี่ยงปลาเมี่ยงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่านี่ลักษณะหมูกรอบเขาก็จะ เป็นชิ้นแบบนี้ นะครับ ชั้นมันชั้นเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูคร่าวๆละกัน แล้วก็วุ้นเส้น
มีจ้ะ
เอ้ยเอ้ยเส้นหมี่ หมี่ขาว มือได้หรอ ขออนุญาตนะครับ ถ้าจะใช้มือนะครับ ก็ต้องขออนุญาตคนที่ร่วมโต๊ะกับเรานะฮะโอ้จะมีน้ำจิ้มอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาด้วยกันเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวชิมอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวชิมแยกก่อน เปรี้ยวเค็มขึ้นมาเท่าๆกันนะครับ แล้วส่วนอันนี้ อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆน้ำตาลเคี่ยวเนาะ โอ้หวานๆเลยอ่ะ แล้วแต่เลยชอบว่าชอบแบบหวานๆหรืออันนี้ เราอันนี้ดีกว่า นี่นะครับคำใหญ่มากอ่ะ หมูกรอบทำได้ใช้ได้ ส่วนเนื้อไม่แข็งมาก แต่ส่วนหนังจะมีเหนียวนิดนึงนะครับ นอกนั้นโอเคเลย รสชาติพอกินกับอันนี้เราส่วนตัวเราชอบอันนี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบหวานหรือเด็กๆกินก็จะเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นยำไข่แดงเค็มราคา แปดสิบบาทนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูก คือเมย์สั่งเพิ่มไปเหรอ
มันคือหมูคลุกคลุกข้าว
นี่นะครับ อืม มันมีความหนุบแต่ไม่หนุบมาก หนุบผสมนุ่ม คือไม่ติดฟันมาก ไม่ได้แข็งมาก แล้วก็มันเป็นรสชาติที่แบบพอผสมกับน้ำยำ น้ำยำรสชาติจะคล้ายกัน แต่แต่ละอย่างจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวต่างกันตรง สัดส่วนของพวกปลาร้ามากกว่านะครับ อันนี้จะเป็น หวานอมเค็มอ่ะ คือที่นี่น้ำยำแต่ละอย่างเนี่ย เท่าที่สังเกตนะครับ ความหวานกับความเค็มจะมาใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัดด้วยโทนเปรี้ยวที่นิดนึง แล้วก็จะมีเผ็ดที่ค่อยๆขึ้นมา อันนี้กุ้งวาซาบิราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีเป็นเหมือนซอสวาซาบิ นะครับมาด้วยอุ้ยกุ้งตัวใหญ่นะ กุ้งตัวใหญ่เลย กินกับกระเทียมด้วย จะได้รับรู้รสชาติ อืม อืม <coughs> โอ้ยยังไม่จบ อุ้ยได้อะเป็น เป็น เป็นวาซาบิแบบวาซาบิครีมอ่ะ คือดังนั้นมันขึ้นมา คือขึ้นเยอะมาก ขึ้นนะครับ ถ้าใครกินวาซาบิได้แล้วชอบสัมผัสเนี้ยก็คือกินทั้งคำแบบเมื่อกี้เลย กุ้งกรอบเด้งนะครับ สด อันนี้คือเมนูหนุมานคลุกฝุ่นนะครับ อันนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท ขออนุญาตใช้มือเพราะว่าน่าจะทอดมากรอบจิ้มไม่น่าได้ เป็นหมูอ่ะ เป็นหมูแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนชุบข้าวคั่วทอดมา เค็มมันอ่อนแต่ว่าคือตอนแรกนะมันจะเป็นความเค็มแต่พอเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวคล้ายๆแหนมเพิ่มขึ้นมาทีละนิด แล้วก็ตอนที่เราเห็นว่าหมูมันเป็นเส้นๆเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเหนียวคล้ายๆหมูแดดเดียวแต่ว่าจริงๆนุ่มไปเลยนะครับไม่เหนียวแล้วก็ด้านนอกกรอบ crispy มากเนี่ยเป็นหมูแบบนี้นะฮะ
อ๋อเค็มต้องกินกับข้าว
เคี้ยวไปเรื่อยๆดิเปรี้ยวได้สองรส ในอันเดียวกันอันนี้อันนึงที่เป็น signature ของที่นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเมนูตำลาวยี่สิบก็เป็นเมนูราคายี่สิบบาทของที่นี่ลักษณะของที่นี่นะครับเวลาเขาทำเขาจะทำเป็นเส้นมะละกอที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึง อันนี้ปลาร้าชัดเจนมากอันนี้ไม่เผ็ดมาก อ๋อเพราะเราสั่งเผ็ดน้อยรสชาติจะเป็นเค็มแต่ว่าที่เค็มนำแต่ว่าที่นี่อะไรที่เป็นเค็มนำเนี่ยเขาจะไม่ได้เค็มเป็นเค็มแหลมๆแต่มันจะเป็นเค็มที่ออกไปทางนวลๆเป็นเค็มละมุนศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับเค็มละมุนเมื่อกี้เค็มแหลมอันนี้เดี๋ยวลองชิมหอยบ้างอุ้ยอ่ะชุบน้ำหน่อย วัตถุดิบที่เขาใช้ก็ดีนะครับเพราะว่าหอยเนี่ยยังมีความ
ไข่เนี่ยเค็มไม่เค็มอยู่แล้ว
หนึบ ด้านรอบๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นความรู้สึกที่
มันได้ feeling ความหนึบ
คือรู้สึกได้ว่าสดปู
มันคือไข่ดิบนะ
นะครับ นี่ ชิมขออนุญาต อืมเนื้อปูดีนะ นุ่มไม่คาวหยุ่นๆไม่ละลายในปากใช่หวานๆแล้วก็สดใช้ได้อืมตามพี่มิ้นดูดปูนะฮะเอาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้สวยจะจะถามรสสัมผัสว่าเป็นไงบ้างความรู้สึก
ปลาร้าแบบเข้าเนื้อปูมาก
เหรอ
มันก็เลยทำให้เนื้อปูมันอร่อย
พอกัดไปเนี่ยกระจายครับมันอารมณ์คล้ายๆเรากำลังดูด เจลลี่นุ่มๆอะไรที่มันเป็นเยลลี่อ่ะอันนี้เป็นเมนูหอยนางรมทรงเครื่องนะครับราคาแปดสิบบาทอ่ะเนื่องจากมันอยู่ไกลเมทรงเครื่องให้หน่อยไซส์หอยนะครับกับช้อน อืม
ต้องใส่อันนี้
หอมเจียวปกติมันจะเป็นอะไรนะเอ
มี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 
อ เป็นท็อปปิ้งมาแบบโอมากาเสะไงนี่คือโอมากาเสะเชฟเมย์นะฮะ ก็จะเป็นใส่ใบมันหนึ่งใบมันถูกคิดไว้แล้วว่าใส่เท่านี้
ได้แค่นี้พอ
น้ำจิ้มซี food ซี food ป่ะก็คือน้ำจิ้มหอยนางรมเนี่ยมีความ หวานนำเผ็ดตามมารสชาติเปรี้ยวตามมาเท่าๆกับเผ็ด นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือหอยไม่มีคาวเลยคือเป็นสัมผัสที่เด้งหยุ่นคือเราไม่ได้สั่งทุกเมนูนะครับก็เพราะว่าเรากินไม่ไหวแต่ว่า อันนี้คือก็คือเลือกเมนูที่ซิกเป็นซิกแบบพูดอะไรเนี่ย ก็คือเลือกเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเซอร์ไพรส์ตั้งแต่กินมาเนี่ยเราเซอร์ไพรส์กับเมนูวันนี้หนุมานคลุกฝุ่นมาถ้ามีอีกชื่อหนึ่งนะครับเราว่ามันคือชื่อหมูสองรสได้เลยอะ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับรสชาติของอันนี้เลย
ไหนนรกเหรอ
ดูความเล็บที่แกะ ปูอยู่นะฮะ
สั่งไปแล้วว่า
ช่วยตามให้หน่อยนะคะ
อันนี้เป็น signature ของเขาอีกอันหนึ่งนะครับที่ เขา present ก็คือเป็นยำตำซั่วหอยนรกนะครับ อันนี้เป็นเผ็ดปกติแล้ว ก็จะเห็นพริกเป็นเม็ดๆรอยเลยนะฮะ แล้วก็มีนี่ตำซั่วเขาก็จะมีขนมจีนมาด้วย ก็จะเป็นส่วนผสมของมะละกอกับแครอทนะฮะ ซึ่งเส้นของมะละกอจะไม่เท่ากันกับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นของมะละกอที่เป็นไซส์ปกติ รสชาติจะมันเป็นความรู้สึก ทึบๆทำไมอะไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึก ด้านๆอ่ะ เป็นเผ็ดแบบด้านๆ เป็นเค็ม นำ อันนี้ก็คือหอยเขาก็จะเป็นหอยนรกก็คือหอยแครงของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็ความสุกของหอย ก็ประมาณนี้ นะครับ มันมาทีละหน่อย แต่มันมาแล้วมันไม่ไป คือถ้าเป็นคนกินรสปกติ คือเราเป็นประเภทที่กินรสอ่อนกว่าคนปกติ แต่ถ้ากินรสปกติเนี่ย รสชาติปกติของที่นี่คือได้ มันก็ไม่ได้เผ็ดเวอร์
ใช่
นะครับ การสั่งเผ็ดน้อยก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่พาเด็กมา
อืม
แบบนี้นะครับ ก็ลองสั่งจานแรกก็ลองชิมดูก่อนก็ได้อะไรที่มันมีน้ำอ่ะ อืม
คือมันก็ไม่ได้แบบเผ็ดสุดๆอย่างเงี้ยคือแบบสั่งแบบปกติไปเลยรสชาติกำลัง
ใช่มันคือคือคำว่าเผ็ดปกติของที่นี่มันเป็นเผ็ดกินได้ มันไม่ได้เผ็ดขึ้นไปถึงขนาด
ใช่
คำเดียวแล้วต้องกินน้ำอ่ะ
ใช่ๆ
อืม ถือว่าโอเคราคาสมเหตุสมผลในแต่ละเมนูไม่มีอันไหนแพงเกินไป เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับวัตถุดิบหมดเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบเอาไว้ที่เท่านี้ละกัน เราถามความเห็นของพี่มิ้น สำหรับร้านนี้บ้างดีกว่า ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ
<laughs>
ด้านอาหารอีสาน
ชอบชอบเป็นคนชอบกินส้มตำใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วร้านเนี้ยเหมือนแบบเหมือน concept ร้านเขาอะที่เขาบอกว่าแบบคือทุกคนกินได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือรสชาติเนี่ยกินง่าย แล้วปลาร้าเนี่ยคือรสชาติมันสะอาด แม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าแบบโอ๋อะก็คือกินได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไหวอยู่
คือแล้วก็ปลาร้าเนี่ยนัวแต่ก็ไม่ได้แบบนัวมากๆจนแบบว่าเหมือนเอ๊ะเขามีอะไรปรุงแต่งเข้าไปในปลาร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นรสชาติปลาร้าที่กำลังดีเพราะว่าที่พี่เคยกินอะเคยกินแบบบางปลาร้าแบบนัวมากนัวเหมือนใส่แบบผงชูรสเข้าไปอะแต่อันเนี้ยคือรสชาติกินกำลังดีกินง่ายกินได้เรื่อยๆอร่อยอร่อย
เมนูหลากหลายมาก ลองดูในเมนูแล้วก็ ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวทิ้งพิกัดเอาไว้ใต้คลิปสำหรับใครจะมาตามกิน แต่ว่าถ้าสมมติใครอยู่แถวนี้นะครับ แล้วขี้เกียจมาก็สามารถสั่ง Grab สั่ง Get สั่ง ไลน์ แมน ได้นะครับ ก็มันก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับแต่ละแอปอีกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน และสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ ก็คือการบอกรสชาติว่าเราสัมผัสอะไรได้อย่างเงี้ยนะฮะ ดูคลิปแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เอาไว้นะครับ อย่าลืมไป follow ไอ จี ที วี ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเล็กๆลงนะครับ เวลาเราไปกินอะไรน้อยๆจะลงใน ไอ จี ที วี แต่อันนี้จะเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งที่เป็นคลิปใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้ามีเที่ยวจะลงวันอังคารนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายสิ